ครับ
ตกใจ
แป๊บนึงครับ รอแป๊บนึงครับลูกครับ โอ้ยเอาคางเน้นแล้ว นั่งรอก่อน โอเคนะ โอเคนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ไหวไหมลูก รีบมาดิ ใจเย็นนะลูกนะ อย่าเห่าอีกนะ ครับครับครับ โอ้โห โอ้โห สะกิด โอ้โห โอ้โห คางเน้น โอ้โห ไม่ โอ้โห หม่ามี้เร็วๆเข้า โบไม่ไหวแล้วฮะ แบบนี้เร็วเข้าสิ ชักช้าจริงๆ
ไม่กล้า
ดูหน้ามัน ชักช้าจริงๆ อะไรก็ไม่ทันใจโบ หน้ามันกดดันมาก ข้าวกินข้าวเยอะแยะอะไรอะลูก ฮะ เดี๋ยวยังบีบให้ไม่เสร็จเลยนี่ เอาแค่นี้ไปก่อน เอา นั่งลงก่อน นั่งลง เออ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ดีดีดี อ่ะ ไม่ไหว โอ้ คือกินหมดไวแท้ลูก หม่ามี้ยังกวบไม่เสร็จเลยเนี่ย โอ้ย มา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  โอ้ ครับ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  โอ้โอ้โอ้ ครับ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  โอ้โห นั่งรอละ นั่งรอละ รอ รอ รอคอย หมดยัง ขี้เกียจบีบแล้วนะเนี่ย มามามา ไม่บีบแล้ว ไม่บีบแล้ว เอาลูกมา ทำไงกัน โอ้ย ตีหม่ามี้ก่อนนะ บูบอก บ่ให้จักเทื่อ